ค่ะพี่น้องมาเบิ่งความอัศจรรย์ของเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะหลังจากที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พร้อมด้วยหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะมื้อวานพี่น้องคะไปทำการแสดงนะคะ อยู่ที่วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตือนะคะ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไปให้การต้อนรับพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องได้เห็น เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่แบบถ้าบ่เห็นกับตาจะบ่เชื่อว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กที่มีคนรักมากมายขนาดนั้นจริงเหรอพี่น้อง อันนี้คือ ขอบอกว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอายพี่น้องมีทุกสั้นมีทุกวัยบอกเคยบอกตาใดพี่น้องคะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายมีทุกเพศทุกวัยจริงๆเมื่อนี้ค่ะยายสิทธิ์สินำคลิปน่ารักน่ารักจากอ่าทางเพจของมามีตูนะคะ ต้องขออนุญาตไปยังมามีตูด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นภาพหลานสาวที่น่ารักเหลือเกิน เป็นภาพที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พบปะกับแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นอีหยังที่น่ารัก มาเบิงเสน่ห์ของเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะว่าน้องเป็นคนน่ารักจริงๆ แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดเข้าใกล้หรือว่าผู้ใดสัมผัสอีหล่า เกิดความแบบปิติยินดีหรือว่าเกิดความแบบดีใจ มาเบิ่งจากคลิปนี้พี่น้องสิเห็นว่าความฮักความแพงที่แฟนคลับ เอฟ ซี มีให้น้องอ๊ะอายคือเหลือเกินจริงๆ พี่น้องคะมาเบิ่งภาพน่ารักน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พี่น้องคะนี่พี่น้องมาเบิ่งเนี่ยพี่น้องดูสิ
ของจะหลานนะฮะต้องจับครับ
ทำพิธี ทำพิธี
ต้อย
องค์
ต้อยจริงมีมาเบิ่งเด้
องค์หลวงพ่อใหญ่เฮาละ เฮาบ่ได้อยู่เนาะแต่ว่าเฮาเป็นเจ้าภาพอ่าออกเป็นญาติโยม
โอ้ยลูกสาวหลานกู
อ่าผู้ผู้ผู้คน
เอาออกหมวกเก็บมา
อืมคุณยายพี่น้องแฟนคลับอีหล่า
จะ ห้าสิบบาทสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเป็นเจ้าภาพอ่ารวมน้ำเพิ่นเออผิดกับผู้บ่ได้ไป
ขอบคุณแม่หลายๆมาหมดแล้วก็น้ำกันเด้อจะตัวกันหนาวเด้อ
ไปไปเป็นเว้นดูบ่มีไง
พี่น้อง
ไปหนาวิธีของฉัน
แต่แค่เข้าไปกระดูกข้ามหมดข้ามดำแท้นั่นแท้อัน
ค่ะแล้วขอบอกเลยว่างานนี้นะคะอีหลาน้อยเดี๋ยวไปได้ไปจุดธูปนะคะ ได้ไปจุดธูปพระเจ้าใหญ่องค์ตือ ได้ของดีมาฝากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี พร้อมได้พี่น้องคะอีหลาน้อยจุดธูปจากพระเจ้าใหญ่องค์ตือ ได้ของฝากอีหยังให้แม่แม่นะคะ พี่น้องนี่คือความฮักความแพงที่แฟนคลับ เอฟ ซี มีให้อีหลาพี่น้องยายสิทธิ์เว้าตลอดพี่น้องคะว่าน้องน่ารักมาก น้องเป็นคนที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี มากจริงๆนะคะ แม่ๆบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทย คือได้เข้ามาหาอีหลาตั้งกะหลงไหลไปในตัวของอีหลา เพราะว่ามื้อคืนนะคะ อีหลาน้อยของเฮามาในชุดของสาวลาวนะคะ เป็นอ๊ะอายใส่ชุดสาวลาวขึ้นเวทีมื้อคืน แฟนคลับ เอฟ ซี คือให้การต้อนรับมากเหลือเกินนะคะ พี่น้อง แต่มื้อนี้พี่น้องคะ นอกเหนือจากความน่ารักของลูกสาวนะคะ ความน่ารักของทางด้านพ่อจ๋า มือขึ้นพี่น้องโอ้โหขอบอกว่า ยายสิทธิ์เข้าไปเบิงทางด้านพ่อจ๋านะคะพ่อเว้าเรื่องลูกแล้วมาเว้าเรื่องพ่อมั่งพี่น้อง ความน่ารักของพ่อจ๋าแฟนคลับ เอฟ ซี ลังไหล กันไปให้การสนับสนุนพ่อค้าไม่พงศกรมือขึ้นไล่ขาย แจ่วบองตอ โอ้โหขอบอกว่าบอสนกพงศกร เฮ็ดขาดเฮ็ดถึงอีหลีพี่น้องสำหรับงานนี้ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไปลั่งไหลกันเข้าไปซื้อแบบถล่มทลายแห้งบ่ได้เศร้าตีนเสมอเลยพี่น้องยายสิทธิ์นั่งเบิ่งเพิ่นไล่ขาย สุดยอดนี่คือความเก่งของบอสนกอีหลีพี่น้องคะแล้วความที่ว่าเพิ่งจะ เปิดขายปลาร้า บองตอ เพียง สองวัน ยอดสั่งซื้อพี่น้องคะยอดสั่งซื้อแจ่วบองตอจากโรงงานของบอสนกพงศกร ตอนนี้นะคะพี่น้องยอดขายปิดตั้งแต่มื้อวานเด้พี่น้องของมื้อวานนะคะยายสิทธิ์นำมาเว้ามื้อนี้คือมื้อวานนะคะ ยอดขายปลาร้าบองตอนะคะเปิดได้แค่สองวันยอดขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทถ้วนพี่น้อง ตบมือให้ทางด้านบอสนกพงศกรอันนี้คือภาคภูมิใจอีหลีพี่น้องคือ เป็นธุรกิจใหม่ของ ทางด้านพ่อจ๋าพงศกรแล้วเป็นอีหยังที่ ประสบความสำเร็จ บอกได้เลยว่าบอสนกพงศกรบ่ว่าสิไปเฮ็ดอีหยังขึ้นประสบความสำเร็จทุกอย่างเพราะอะไร หนึ่งความใส่ใจความตั้งใจความใส่ใจของบอสนกพงศกรแล้วสิ่งที่สองความดี ที่แฟนคลับ เอฟ ซี มองเห็นในตัวของบอสนกพงศกร รักเอ็นดูรักเมตตาบอสนกพงศกรมาตั้ง ความฮักความเมตตาที่แฟนคลับ เอฟ ซี มีให้ทางด้านบอสนกพงศกรนะคะมีให้ตั้งแต่สมัยที่เพิ่นเริ่มเปิดวง เท่าซุมื้อนี่เป็นฤดูกาลปีที่ห้าแล้ว แฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นของพ่อจ๋าของลูกสาวเพิ่มทวีขึ้นพี่น้องตอนนี้ คือไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้ ทุกสิ่งอย่างของบอสนกพงศกรไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปเหมือนคือปังนั่นแหละพี่น้องสรุปตั้งแต่น้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาเติมเต็มให้กับบอสนุนะคะบอสนกนะคะเป็นอีหยังที่รุ่งเรืองมากๆพี่น้องเป็นอะไรที่เจริญก้าวหน้ามากๆอันนี้คือบุญสมพงษ์เพิ่นพี่น้องคะ ดีใจนำทางด้านบอสนกพงศกรอีหลีพี่น้องว่ามีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เหนียวแน่น มีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ฮักด้วยใจอีหลี นะคะพี่น้องแล้ว ระหว่างพ่อจ๋าย่านุน้องอ๊ะอายสามพลังบวก เป็นอะไรที่เจริญรุ่งเรืองงอกงามมากๆ เป็นอีหยังที่เฮาหลายๆคนเห็นแล้วก็ต่างกับภาคภูมิใจพี่น้อง ถ้าคนรักในตัวของอ่าทางด้านบอสนุบอสนกเห็นความเจริญรุ่งเรือง เห็นการเฮ็ดหยังขึ้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จเราก็ภูมิใจเนาะพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นอีหลีพี่น้องคะเพิ่นก็สิได้นำเงินนำทองที่เพิ่นได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความสามารถของเพิ่นไปจุนเจือ ไปทำบุญบ่ว่าสิจุนเจือน้องเอ่อคนในองค์กรพ่อแม่ครอบครัวแล้วก็ได้ไปทำบุญหลักๆเลยคือทางด้านบอสนกเพิ่นมักทำบุญพี่น้องมื้อวานอีหลาน้อยก็ไปปล่อยปลาปล่อยปลาบอกเลยว่าน้องอายสกุณาพรมีความเหมือนพ่อจ๋ามากพี่น้อง เป็นคนมักให้เป็นคนมักทำบุญ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนน้อมสำหรับน้องอาอายสกุณาพรลูกสาวคู่บุญคู่บารมีของบอสนกพงศกรพี่น้องคะมื้อนี้ออกมาเว้าถึงความน่ารักของน้องอาอายสกุณาพรนะคะ ที่มีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ฮักทุกเพศทุกวัยแล้วมาเว้าถึงแสดงความยินดีกับทางด้านพ่อจ๋าพงศกรกับธุรกิจใหม่ปลาร้าแก้วบองตอของเพิ่นคือ ขอให้เฮงๆปังๆทะลุหลายๆล้านไปเลยพี่น้องคะแล้วบอสนกปังของทางด้านบอสนกพงศกรนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ